คำถามยอดฮิตอีกหนึ่งคำถามที่คนพลังประชารัฐถูกถามทุกวัน
จะเสนอชื่อใคร
จะเปิดชื่อ
เป็นนายก
จะเปิดชื่อนายกในบัญชีพรรคพลังประชารัฐเมื่อไหร่
เทียบเชิญหรือยัง
อีกหนึ่งคำถามก็คือสี่รัฐมนตรีพลังประชารัฐจะลาออกวันไหนเป็นสองคำถามนี้เท่านั้นแหละ
จะลาออกเมื่อไหร่ ทุกวันทุกวันสามเวลาด้วยเจอเมื่อไหร่ก็ถาม
ทุกวัน
ใช่ค่ะ
ถูกถามทั้งวัน คงถูกถามทุกวันและทั้งวันกระมังเมื่อวานพลังประชารัฐเลย เล่นมุกผมผมเรียกมุกนะ
ค่ะ
อยู่ๆก็เอาเจ้าหน้าที่ก็ให้เจ้าหน้าที่เอาประกาศของพรรคพลังประชารัฐฉบับหนึ่ง ลงนามโดยอุตตม สาวนายนหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
อืม
ไป ไปติดไปติดประกาศ ไปติดประกาศ สาระของ
เอาไปติดที่ชั้นหนึ่งเลย
ที่ชั้นหนึ่งเลย
ใช่ของพรรคเลย
ตั้งใจจะให้นักข่าวเห็นด้วย
ค่ะ
นั่นแหละคือวิธีแจกข่าวรูปแบบหนึ่ง
จะได้ไม่ต้องถาม
อ่ะโอเค สาระในประกาศ เรื่องเรื่องอะไรครับ
การเสนอชื่อบุคคลที่เห็นสมควรจะเสนอให้รับการพิจารณาแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ
อ่ะสาระครับ
ด้วยพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้มีผลบังคับใช้ในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และข้อบังคับพรรคพลังประชารัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กำหนดให้ประกาศเชิญชวนให้กรรมการบริหารพรรคการเมือง กรรมการสาขาพรรคการเมือง ตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดและสมาชิกพรรคการเมือง เสนอชื่อบุคคลที่เห็นสมควรจะเสนอให้ได้รับการพิจารณาแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีต่อคณะกรรมการบริหารพรรคการเมือง พรรคพลังประชารัฐจึงขอเชิญชวนให้กรรมการบริหารพรรคการเมือง กรรมการสาขาพรรคการเมือง ตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัด และสมาชิกพรรคการเมือง เสนอชื่อบุคคลที่เห็นสมควรจะเสนอให้ได้รับการพิจารณาแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี ต่อคณะกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐ ณ ที่ทำการพรรคภายในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ลงชื่อคุณอุตตม สาวนายนหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐค่ะ ออกหนังสือมาเมื่อ ยี่สิบสาม มกราคม
เอาละครับจากประกาศฉบับนั้นนักข่าวก็ไปดักเจอดร.อุตตมะ
ค่ะ
ถามดร.อุตตมะตรงๆไปทาบทามท่านนายกลุงตู่ แล้วหรือยัง
ค่ะ
ดร.อุตตมะตอบว่ายังไม่ได้ทาบทามแต่ว่ากระบวนการพิจารณาเรื่องจะเสนอใครในบัญชีชื่อนายกของพรรคได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
ใช่ อืมคุยกันแล้วแต่ยังไม่ได้ทาบทาม
ดังประกาศดังประกาศที่เอาไปติดไว้ที่ชั้นหนึ่งของพรรค
ค่ะ
นักข่าวไม่ลดละ ถามต่อ คำถามดังต่อไปนี้น่าสนใจทีเดียว
ค่ะ
เสียงในคลิปชัดเลยเสียงของน้องไอซ์มติชนปรัชญานงนุช
อืม
น้องไอซ์มติชนนักข่าวสายทหารแต่โดดไปทำข่าวที่ทางสายการเมืองด้วยน้องไอซ์มติชนก็ก็ก็ถามดร.อุตตมะว่าถ้าในที่สุดในบัญชีนายกของพรรคพลังประชารัฐ
อืม
มีชื่อนายกลุงตู่ มันก็เท่ากับยืนยันว่าเป็นการสืบทอดอำนาจคสช.ใช่หรือไม่
โอ้คำถามชัดเจนมากนะ
ถามตรงๆ ไปฟังกันนิดนึงว่าดร.อุตตมะตอบอย่างไร
ค่ะ
แต่ชื่อพลเอกประยุทธ์เนี่ยหากเสนอขึ้นมาก็จะตกเป็นเป้าหนึ่งในนั้นคือมีการมองว่าพรรคเนี่ยก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นว่าจะเป็นการสืบทอดระบอบคสชค่ะ
แยกเป็นสองประเด็นนะครับ ในเรื่องของการเสนออย่างที่ผมเรียนยังอยู่ในกระบวนการ ยังไม่ได้ทาบทามใคร แต่ประเด็นที่ถามว่าเป็นการสืบทอดอำนาจใครหรือไม่คสชหรือไม่ อันนี้ยืนยันตามที่พวกเราทุกท่านทุกคนยืนยันมาโดยตลอดในพื้นที่ว่าไม่เป็นการสืบทอดอำนาจแน่นอน เพราะอะไร พวกเราก็เห็นว่าพรรคพลังประชารัฐเกิดมาได้อย่างไร เอาพูดตรงๆว่าเนี่ยในเนี้ย ติดยศไหม อาจจะติดสักคน ก็อาจจะน้อย เออ นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องของการสืบทอด เห็นตัวตนของพวกเรา เห็นวิธีทำงาน พรรคนี้ เป็นพรรคเกิดจากการรวมพลังของคนใช่ไหม มีไหมที่ออกมายืนสั่งการ ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นยืนยันอีกครับ ไม่สืบทอดอำนาจแน่นอน แล้วจะเห็นนะครับ แล้วจะเห็นประเดี๋ยวพอสามร้อยห้าสิบปรากฏ นะครับ
แต่ชื่อ
อ่า ยืนยันไม่สืบทอดอำนาจ
ต้องกราบขอบพระคุณน้องไอซ์มติชนนะเป็นคลิปของน้องไอซ์เอาละครับ ดร.อุตตมะบอกว่า เห็นใครในพรรคพลังประชารัฐติดยศบ้าง ถ้าจะติดยศก็เห็นจะมีผู้กองตุ๋ย ผู้กองธรรมนัสพรหมเผ่าเพียงคนเดียวกระมังที่มียศ
ค่ะ
ที่มียศนำหน้า นอกนั้นไม่มีใครติดยศ
อืม
ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ยืนยันว่า
ไม่ได้สืบทอดอำนาจ
<laughs> ก็เป็นตรรกะที่น่าสนใจนะเป็นตรรกะที่น่าพิจารณาพอสมควร
ค่ะ
ไม่ติดยศ เท่ากับไม่สืบทอดอำนาจคสช
อืม
รับทราบกันตามนี้
ค่ะ
ทั้งพรรคไม่มีใครติดยศถ้าจะติดยศก็แค่ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเท่านั้นจริงๆ
ค่ะ
เอออ่ะโอเคว่ากันไปก็ต้องถูกถามอย่างนี้ทุกวัน ก็ต้องถูกถามอย่างนี้ทุกวันเชื่อผมเถอะ ถูกถามทุกวัน
แต่มีรายงานข่าวเหมือนกันนะคะ รายงานข่าวแจ้งว่าแคนดิเดตชื่อนายกรัฐมนตรี
ครับ
ของพรรคนี้
แหล่งข่าวกล่าวว่า
แหล่งข่าวกล่าวว่า
ไอ้กระบวนการที่พูดกันมันก็เป็นเรื่องของพิธีกรรมแต่ในแง่ของเนื้อหาสาระแหล่งข่าวกล่าวว่าเขาวางตัวไว้แล้วสามคน
ต่างคน
หนึ่ง
พลเอกประยุทธ์ค่ะ
สอง
ถูกจัดให้อยู่อันดับที่หนึ่งเลยอันดับที่สองคุณอุตตมะถูกจัดอยู่ในอันดับที่สองใช่ไหมคะ
สาม
แล้วก็คุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ค่ะ
ผมว่าผมว่าผมว่าคุณแหล่งข่าวถามลุงตู่แล้วหรือยัง
<laughs>
ย้ำอีกครั้ง
ค่ะ
คุณแหล่งข่าวครับถามลุงตู่แล้วหรือยัง ถามหรือยัง
ถ้าเกิดไปถามนายกนายกอาจจะบอกว่ายังไม่ได้มีการมาถาม
ถามหรือยังผมอยากรู้แค่นี้ถามหรือยัง